สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ มาดูว่าวันนี้ป้าตุ้มได้หยังมานะเจ้า โอ้ย มือก็สั่นนะ อูเบอร์ส่งเถิงหน้าบ้านนะเจ้า เดลิเวอรี่ ส้มตำปูปลาร้า 17 เหรียญ 50 ลองคูณเอานะเจ้า 22 23 ไทยบาท ก็เดี๋ยวป้าตุ้มจะมาเล่าหื้อฟังว่าจาใดต้องสั่งมานะเจ้า จ๊ะเอ๋เพื่อนรัก เนี่ยเจ้าเปื้อนๆ หน้าต๋าก็จะออกมาประมาณเนี้ยเนาะ ก็ดูแล้วก็ถ้าจะลำขนาดนะเจ้า มีคำนึงตวย <laughs> ใผไปหลบอยู่ในกล่องหั้นฮะ เปื้อนก๋ากวางเฮานี่เอง เปื้อนแต๊ก๋ากวางนะเจ้า มาเจ้าเปื้อนๆ ดูนี่เจ้า หน้าต๋าน่ากิ๋นก่อ น่าจะเป๋นคนอีสานเยียะนะเจ้า <laughs> ถ้าคนอีสานเยียะนี่รับรองต้องลำแน่นอน เดี๋ยวกำแรกหื้อเปื้อนๆ ทั่วโลกก่อนนะเจ้า เดี๋ยวป้าตุ้มจิมก่อน ส้มไปหน่อย หันเปื้อนๆ คนอีสานต๋ำส้ม โอ้ น่ากิ๋นขนาดเนาะ มีมะเขือส้มแก่นน้อยๆ แต่เจ้า น้อยแต๊น้อยว่า ไปเอามาจากไหนบ่ฮู้นี่ ก็ใส่ทุกอย่างเหมือนตี้เปื้อนๆ ต๋ำนั่นนะเจ้า แต่หื้อป้าตุ้มเยียะมันคงจะบ่ได้อย่างอี้ ก็จะมาบอกเปื้อนๆ ว่าจาใดต้องสั่งกับข้าว สั่งต๋ำส้มมาตี้บ้านนะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้ตี้ซิดนีย์ก็มีคนติดเชื้อโควิดนะเจ้า รัฐบาลเปิ้นก็เลยล็อกดาวน์เนาะ ล็อกไปหลายวันละ อาจจะล็อกประมาณ 2 อาทิตย์ประมาณนั้นเจ้า ก็เลย ห้ามออกจากบ้าน แต่บางคนตี้เปิ้นเยียะก๋านก็หื้ออนุญาตออกไปได้ แต่สำหรับป้าตุ้มบ่ได้เยียะก๋าน ป้าตุ้มก็อยู่บ้านดีกว่านะเจ้า ก็เลยอัน บ่ฮู้จะทำคลิปหยังหื้อเปื้อนๆ ได้ดู ก็เลยสั่งส้มตำมาเนาะ ก็เป๋นร้านอาหารไทยก็มีทั่วซิดนีย์นะเจ้า สั่งมาเปิ้นก็มาส่งเถิงหน้าบ้านก็ดีเนาะ ราคาดูอาจจะแปงไปหน้อย แต่ว่ามันก็คุ้มค่านะเจ้า พอออกไปกิ๋นข้างนอกมันก็เสี้ยงนักกว่านั้นแหมเนาะ แล้วก็เซฟตั๋วเองไว้ตี้บ้านก็ดีเนาะ ก็คนติดเชื้อบ่นักนะเจ้า แต่ว่าตี้นี่ถ้าอะหยังนี่เปิ้น รัฐบาลเปิ้นจะสั่งล็อกดาวน์เร็วขนาดนะเจ้า เพราะว่าจะได้ป้องกั๋นได้รวดเร็วนะเจ้า แล้วแหมเรื่องนึ่งก็ <laughs> ป้าตุ้มต๋ำเองนะ ป้าตุ้มต๋ำบ่จ้าง ต๋ำจ้างแล้วบอกก่อน บ่อาย บ่อายใผเลยนะ บอกทั่วโลกเลยว่าต๋ำส้มบ่เก่ง ต๋ำส้มบ่ลำตี้สุดในโลกนะ เกยต๋ำหลายรอบแล้ว ต๋ำเองก็กิ๋นเองบ่ได้นะเจ้า ขออนุญาตต้องใจ๊ตะเกียบนะเจ้า เพราะว่าเวลาอู้ผิด ป้าตุ้มต้องปิดคลิปแล้วก็อู้ใหม่นะ เดี๋ยวมือมันเปื้อน โทรศัพท์มันจะเหม็นห้านะ เปรี้ยวไปหน่อยเนาะ บ่ค่อยมักเปรี้ยวนะ ต๋ำส้มเมืองนอกนี่บ่มีผักหยังสักอย่างเนาะ มีแต่ผักสลัด ผักสลัดแบบของฝรั่งเนาะ ผักบุ้งก็บ่มี กิ๋นไปก็นึกเถิงผักบุ้งแดง ผักบุ้งนาเนาะเจ้า ยาก ยาก ตั้งแต่บ่มีนาน่ะ ก็เลยบ่ได้กิ๋นผักบุ้งนา ผักละเปิ้นก็บ่แถมเนาะ บ้านเฮานี่แถมตึงผักละผักบุ้งนะ บ้านใผมีผัก ก็ส่งมาหื้อป้าตุ้มก็ได้เจ้า ตี้จริงกิ๋นกับถั่วพูดิบก็ลำแล้วเนาะ มือก็สั่นเหมือนเดิม เปื้อนๆ มาจ้วยป้าตุ้มกิ๋นเจ้า กิ๋นคนเดียวบ่ลำ ต๋อนแรกว่าจะอันยกต๋ำส้มกับข้าวเหนียวไป ปีนไปกิ๋นบนหลังคาเนาะ จะได้กิ๋นแบบโลกบ่จ๋ำนะ เออ ต้องโลกจ๋ำ เปื้อนๆ มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ป้าตุ้มบ่อยู่เมินละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวล้ำไปเนาะ กำเดียวต้องไปเอาน้ำต๋าลใส่แหมหน่อย นี่เจ้าเปื้อนๆ ก็เดี๋ยวเฮาปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้าเนาะ Miss you. บ๊ายบาย